สิ
ตากผ้าอะไรทำไมตากแบบนี้
ไปไหน
โอ้ยหมา
ถ่ายคลิปนะไก่
โอ้ เดี๋ยว นี่ น้องอยู่บ้านก่อน
อะไร ทำอะไร
มันอยู่บ้านก่อน
วันนี้เจ้าจะอยู่บ้าน
เออ เออ
วันนี้เจ้าจะอยู่บ้าน
เออ
วันนี้อยู่บ้านเหรอ
ไม่ ใช่ หา นี่เจ้าดูเครื่องมือ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนบอก
เออ อยู่บ้านก่อน อยู่บ้านก่อน
อยู่บ้านกันวันหนึ่งเหรอ
ผมเห็นอยู่บ้านหลายวันแล้วนะ
ไม่ใช่ เมื่อวานก็เขาไม่อยู่ ผมมีธุระ
ไม่เจอเจ้าเลย
ช่วงนี้หลังๆนี่ไม่เห็น
เออ ก็ธรรมดาแหละ เข้าใจ เข้าใจผมหน่อย
เหรอ
ผมเข้าใจคุณ
ไปหาไหนนี่
โอ้ เขาก็ไปดะไปหมดแล้วค่อยน่ะ เออ เขาได้เทรียละโงกกับเทรียเพิง
เลาะไม่ใช่เลาะแล้วไม่มี ยัง
ไม่ใช่ไม่ไปแถวนี้
นั่นน่ะ
ตรงไหน
เราไม่ได้ไปแถวนี้ เราไปโคกอื่น
เออ ไปก่อน ไปก่อน วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวอยู่บ้านก่อน
เข้าใจ
ตากผ้าตากผ่อนก่อน
เข้าใจ เข้าใจ
เออ
อันนี้คือสไตล์การตากผ้าใช่ไหมเนี่ย
ยังให้น้ำมันหนักเกิน
อ๋อ มันหนัก
พักก่อน
ให้มันสยะ
ให้มันเสียน้ำก่อน
มันหักเลยนะ ไม้หักเลยนะ
หัก มันหักนานแล้วแหละ มันจะเปลี่ยนอยู่
พี่หา เมื่อวานเจ้าไปตรวจเอาเทรียเพาะที่ไหนตอนเย็น
มันบังเอิญเห็นเจ๊ บังเอิญเห็นพอดี
ไม่ เจ้าสารภาพก่อนว่าอยู่ไหน
มันก็อยู่เราตลอดแหละ ตรงเรา ตรงที่เราไปน่ะ
ข้างหลังเขาร้อง ถ้าเจ้าเห็นเห็ด เจ้าอย่าถ่ายลงยูทูบ
มันก็ผมว่าอยู่ปลาไข่แดงยังกึมด้วยว่ะ
คุณจะไปหาถ่าย
เรียบาย เมื่อวานนี้เพิ่นได้เกือบเต็มคลองนะ เหรอ เมื่อวานนี้เพิ่นได้หมู่
ไปไหน ไปไหน ไปโคกไหน
ที่เราไปนั่นแหละ
พี่บ่าวรู้ไหม
ได้เป็นกิโล
เราบอก โอ้ หลับตาเห็นแต่เห็ด
เออ มันฝัน
หลับตาลงเห็นแต่เห็ด
เมื่อคืนนี้ค่อยฝันว่าเก็บ
แม่ก็เขาชอบไหม เขาชอบไหม ทำนั้นเนาะ
ไม่ มัน แล้วมันก็เดือดร้อนข่อย
เออ ก็ธรรมดาเลย
ผมอยากจะให้สั่งให้ทุกคนที่เล่น YouTube อย่าโพสต์เกี่ยวกับเห็ด
ก็ไป
ไม่ใช่ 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 เจ้า
เอ้ย นี่
ถ้าค่อยไปซื้อรถ
ไอเดีย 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 ไอเดียจริง
อะไร
โชว์ก่อน
โชว์อีกแล้ว เฮ้ย อะไร
ที่ดักปลาเหรอ
โอ้
เอาแบบไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
โอ้ ไหนโชว์หน่อยสิ
เดี๋ยวนี้ยัง
จะเอาท่อเหรอ
คุณต้องทำแหลมสิ
อ่ะ เดี๋ยวนี่แค่เป็นเบื้องต้น เป็นแค่แนวทาง
แนวทาง
มันต้องเอาไม้ทำ อันนี้ทำก็ได้
อ๋อ
เออ
นี่นะ
แล้วก็เสริมแต่งเอา เออ
อย่างนี้นะ
จะทำได้ไม่พัง <laughs> เออ นั่นแหละ เออ เฮ้ย เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เออ เห็นไหม ขนาดนั้นหมวกยังไม่เหลือเลย
ขนาดหมวกยังไม่เหลือ
ไม่ได้พ้นพายเนี่ย พ้นพายลงอีกเนี่ย มันทีๆ นี่มันห่างเกิน เป็นให้
เจ้าทำเองเหรอ
เออ
อันนี้น่าจะไม่ได้นะ ปลาใหญ่
เออ เพราะเดี๋ยวผมจะผ่าลงอีก ให้มันเล็กๆหน่อยเนาะ นี่ลงอีกครึ่งนึงอีกนะครับผม FC
โอ้ ถึงมันต้องหอกในกันในห้อง
โอ้ย นั่นเล็ก เล็กก็เอาเยอะกว่านี้อีก เอาไม้นะ เล็กหน้าสามมัน ไป เดี๋ยว
มาทำไมไอ้
อันนี้มันไม่ได้ มันอ่อนเกินเนี่ย ไปเกาหลังนี่ เกาหลังนี่
โอ้ นี่ต้องทำดีดีเท่านี้ เหมือน
อันนี้พอดีงูเห่าฉกถึง <laughs> นี่ได้เนี่ย เนี่ย
ได้อยู่นะ
เปิดจะไหนให้เปิดจะไหนไม่ใช่คนละ
ไป ไม่ให้ ไม่ไว้เกาหลัง
ไปอินกันปุ้ย เดี๋ยวคนเปิดโคกน้องคือ
วางแผน ไอ้ใน
นี่เลยสิ
ไอ้ในถึงกับนางงง
แต่
ลำบากไป
ลำบากแล้ว เออ แต่บอกให้เมียจะมักหาเห็ดเนาะ ไปไป เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้
เออ เออ ยังไง
สุดที่เหรอ
เธอ ไปหาไป
ไปหาดูแลแม่นบักนักเยอะเนี่ยแม่นกลัว
เออ
ได้ไปหาเห็ด
ไป
ดูท่าทางไม่ใช่แนวนี้เนาะ
เดี๋ยวแนวนี้เขาแนวอินดี้นะครับผม
เปิดละ บักอายไม่ทันอะไรล่ะพู
โอเค
อื้อหือ
ไปก่อนนะ
ไปโชคดี
อยู่บ้านแบบมีความสุขนะ
แดงกึมถึงขั้นโมโหแอดไนนะครับผม ให้รีบไปนะครับผม ไหนเอ้ย ทำใจเถอะ เออ ถ้ายืนเขาว่ายังไม่หา แต่เห็ดต้องทำใจ เราวางแผนตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่า หน้าเห็ดนี้เราต้องลำบากใจแล้ว เออ เอา สู้ๆ เอาไหนเอ้ย <laughs> ถ่ายแล้ว เออล่ะ มันมีที่เดียวหาทั้งป่า โอ้ ไม่มี แต่มีก็พาไปหรอก โอเคนะผม รอครับ รอ สวัสดีครับ